สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆ จากบทความใบหม่อนมหัศจรรย์ใบไม้แห่งสุขภาพนะคะ ใครจะไปคิดเขาว่าใบไม้ที่เราเห็นกันทั่ว ๆ ไปเนี่ยที่ส่วนใหญ่รู้กันว่าเอาไว้เลี้ยงไหมนะคะ จะมีประโยชน์เรื่องสุขภาพเยอะขนาดนี้ แถมยังเอามาทำเป็นเครื่องดื่มง่าย ๆ ที่บ้านได้อีกด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ คือใบหม่อนหรือ mulberry leaf เนี่ยนะครับมีการใช้ประโยชน์กันมานานแล้วนะ ทั้งในตำรับยาจีน ยาแผนไทยเราเองก็ด้วย วันนี้เราจะมาลงลึกกันหน่อยครับว่า แบบวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เขามองเรื่องนี้ยังไง แล้วเราจะเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ยังไงบ้าง
ค่ะ เริ่มจากง่ายๆก่อนเลยนะคะ ใบหม่อนก็คือใบจากต้นหม่อนใช่ไหมคะ เป็นไม้พุ่มที่ปลูกเยอะในไทย โดยเฉพาะทางเหนืออีสานที่เขาเลี้ยงไหมกันเยอะ
ถูกต้องครับ อันนั้นคือบทบาทหลักในเชิงอุตสาหกรรมเลย แต่ว่าในมุมสุขภาพเนี่ย คนสมัยก่อนเขาก็รู้คุณค่ามันมานานแล้วนะครับ ใช้เป็นสมุนไพรพื้นบ้านกันมาตลอดเลย
ๆ แล้วพอมายุคนี้ล่ะคะ มีอะไรมายืนยันสรรพคุณพวกนั้นบ้างคะ ในบทความเขาพูดถึงสารสำคัญหลายตัวเลยที่เด่นๆเลยคืออะไรคะ
ครับ ตัวที่เราน่าสนใจมาก ๆ น่าจะเป็น DNJ นะครับ หรือชื่อเต็ม ๆ คือ 1-deoxynojirimycin สารตัวนี้เนี่ยความสามารถพิเศษของมันก็คือ มันจะเข้าไปชะลอการทำงานของเอนไซม์ที่ใช้ย่อยพวกแป้งกับน้ำตาลในลำไส้เล็กของเรานะครับ
อ๋อ เข้าไปชะลอ
ใช่ครับ พอเอนไซม์ทำงานช้าลง การย่อยมันช้าลง การดูดซึมน้ำตาลเข้ากระแสเลือดเรา มันก็เลยช้าลงไปด้วย ผลก็คือช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้มันพุ่งสูงปรีดหลังเรากินอาหารเข้าไป เหมาะมากเลยครับกับคนที่มีความเสี่ยงเบาหวาน หรือว่าเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 อยู่แล้ว
โห ฟังดูดีมากๆเลยนะคะ เหมือนไปจัดการตั้งแต่ต้นทางเลย ไม่ให้น้ำตาลมันเข้าเร็วเกินไป แล้วสารกลุ่มอื่นล่ะคะ พวกสารต้านอนุมูลอิสระที่บทความก็พูดถึงเหมือนกัน อันนี้มันทำงานเสริมกันกับ DNJ หรือว่าช่วยเรื่องอื่นไปเลยค่ะ
เป็นคนละกลไกกันครับ แต่ก็ช่วยเสริมสุขภาพโดยรวมเหมือนกัน สารต้านอนุมูลอิสระที่เด่นๆ ในใบหม่อนก็จะมีพวกเควสซิทีน แล้วก็รูทีน สารพวกเนี้ยก็จะช่วยปกป้องเซลล์เราจากอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งมันก็โยงไปถึงเรื่องชะลอวัย แล้วก็บำรุงหัวใจกับหลอดเลือดด้วยครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะยังมีแร่ธาตุสำคัญสำคัญอย่างแคลเซียม แมกนีเซียม แล้วก็มีวิตามิน A พวกนี้ก็ช่วยตรงๆเลยเรื่องกระดูกเรื่องสายตา
โอ้โห ครบเครื่องเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วมีงานวิจัยที่ยืนยันชัดๆ เรื่องคุมน้ำตาลไหมคะ อย่างที่เขาอ้างในบทความอะค่ะ
มีครับ มีงานวิจัยที่น่าสนใจชิ้นหนึ่ง เขาศึกษาในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 จริง ๆ เลยนะ เขาพบว่ากลุ่มที่ให้ดื่มชาใบหม่อน วันละ 3 ถ้วยติดต่อกันนาน 3 เดือนเนี่ย มีระดับน้ำตาลในเลือดที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ดื่ม
อืม
ก็ถือว่าเป็นหลักฐานยืนยันสรรพคุณเรื่องนี้ที่ค่อนข้างชัดเจนครับ ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย คือเริ่มจากหาใบหม่อนสดๆก่อน
ต้องเลือกใบแบบไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เอาใบที่แบบว่าไม่ต้องอ่อนมากหรือว่าแก่จนเกินไปครับ กลางๆกำลังดี แล้วก็เอามาล้างให้สะอาด จากนั้นก็นำไปตากแดดให้แห้งสนิทเลยครับ อาจจะใช้เวลาสัก2-3 วันแล้วแต่แดด
แล้วที่เขาบอกว่าคั่วไม่คั่วต่างกันยังไงคะ
อ๋อ การคั่วด้วยไฟอ่อนๆนะครับ มันจะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมให้ชา เหมือนคั่วใบชาทั่วไปนะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกหรือว่าชอบรสชาติแบบธรรมชาติเดิมๆ ก็ไม่ต้องคั่วก็ได้ครับ ไม่ได้มีผลกับสรรพคุณอะไรขนาดนั้น
อ๋อค่ะ
พอแห้งดีแล้วก็เก็บใส่ขวดโหล ปิดฝาให้สนิทกันความชื้น เวลาจะดื่มก็ไม่ยาก ตักใบชาแห้งสักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ชงกับน้ำร้อน 1 แก้ว ทิ้งไว้สัก 5-10 นาทีก็ดื่มได้แล้วครับ
เติมน้ำผึ้งนิดหน่อยได้ไหมคะ ถ้าอยากได้หวานนิด
ได้เลยครับ เติมได้นิดหน่อยช่วยเพิ่มรสชาติได้ครับ
ง่ายจริง ๆ ด้วยค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะซับซ้อนกว่านี้เยอะเลย แล้วนอกจากเรื่องคุมน้ำตาลกับต้านอนุมูลอิสระ ประโยชน์ด้านอื่น ๆ ที่บทความพูดถึงมีอะไรเด่นๆอีกบ้างคะ
ก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยครับ เช่น ช่วยลดระดับไขมันในเลือด ซึ่งอันเนี้ยก็ดีต่อหัวใจกับหลอดเลือดเหมือนกัน แล้วก็มีส่วนช่วยควบคุมความดันโลหิต มีใยอาหารสูงก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้ดี
อืม ขับถ่ายด้วย
ครับ แล้วก็มีข้อมูลด้วยว่า การดื่มชาอุ่นๆเนี่ย มันช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย อาจจะช่วยให้หลับสบายขึ้นด้วย แถมอีกนิดคือ มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียบางชนิดได้ด้วยนะครับ
โอ้โห ประโยชน์รอบด้านจริง ๆ นะคะเนี่ย แต่ว่าแน่นอนของดีก็อาจจะมีข้อควรระวังอยู่บ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญเลย มีประเด็นที่ต้องระวังนิดนึง โดยเฉพาะคนที่ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำอยู่แล้วเป็นทุนเดิม หรือว่าคนที่ทานยาลดน้ำตาลอยู่แล้วนะครับ ควรจะปรึกษาคุณหมอก่อนที่จะดื่มชาใบหม่อนเป็นประจำ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าฤทธิ์ลดน้ำตาลของใบหม่อนเนี่ย มันอาจจะไปเสริมกับยาที่ทานอยู่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดมันต่ำเกินไปได้ครับ หรือที่เรียกว่าภาวะไฮโปไกลซีเมีย ซึ่งอาจจะอันตรายได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ อันนี้สำคัญมากจริง ๆ ต้องระวังกันด้วยนะคะ สรุปแล้วใบหม่อนนี้ก็เป็นสมุนไพรใกล้ตัวที่ประโยชน์ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ทำชาก็ดื่มง่าย ได้ประโยชน์เยอะ ทั้งคุมน้ำตาล ลดไขมัน บำรุงร่างกายหลายส่วนเลย เป็นทางเลือกสุขภาพที่ดีมากๆค่ะ
ถูกต้องเลยครับ และที่น่าคิดต่อยอดไปอีกนะครับ คือวันนี้เราคุยกันแค่เรื่องใบของหม่อนเท่านั้นเองนะ แต่จริง ๆ แล้วส่วนอื่น ๆ ของต้นหม่อนยาง ผลหรือลูกมัลเบอรี่ที่เรากินกันนะครับ ก็มีสารอาหารมีประโยชน์สูงมาก ๆ เหมือนกัน
จริงด้วยค่ะ ลืมคิดไปเลย
ครับ คือกรณีของใบหม่อนเนี่ย มันเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลย ที่ทำให้เราเห็นว่าธรรมชาติรอบๆ ตัวเรานี่แหละครับ ยังมีของดีๆ มีประโยชน์ซ่อนอยู่อีกเยอะแยะเลย รอให้เราไปค้นพบ แล้วก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์กันนะครับ